ติวเข้มการดัดนะครับ ดัดผมผู้ชายนะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ย ถ้าเราเปิดร้านหรืออะไรตัด barber อย่างเดียวนะครับ มัน ร้าน barber จะเปิดเยอะแยะมาก แต่ถ้าเรามีเสริม ดัดผมทำสีนะครับ ฟอกผมชายนะครับ เราก็จะมีหลากหลายแล้วก็ รายได้ก็เยอะกว่าการตัดอย่างเดียวนะครับ เพราะอย่างนี้เราจะติวให้หมดทุกอย่างนะครับ เห็นให้หมดนะครับ การดัดผมผู้ชาย ดัดมี volume นะครับ ไม่ได้ดัดหยิกหย้อยเหมือนสมัยก่อนนะครับ การม้วน ไม่ใช่ครับ เอาแกะใหม่หมดเลย ไม่ใช่ เนี่ยจับวางมาดูเนี่ย เนี่ยแกนที่สองต้องออกจากตรงกลางของตรงนี้ ให้มันชิดกัน ไม่ใช่ไปเว้นวรรคไว้ตรงเนี้ย แกนเนี้ยต้องออกจากกลางตรงนี้ มาเนี่ย
โรงเรียนเสริมสวยอาจารย์ชาตินะครับ กำลัง ซ้อมหนัก
นี่ครับคือการม้วนสับหว่างนะครับสำหรับผมสั้น แล้วผมออกมาจะเสมอกันเรียบนะครับ ไม่มี รอยโหว่นะครับ การม้วนสับหว่าง สำหรับผมผู้ชายสมควรที่จะม้วนสับหว่างอย่างเดียวนะครับ เพราะผมสั้น ถ้าผมยาวไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับการม้วนสับหว่าง นะครับที่ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทรนการ โกกผมนะครับ เพราะว่าการโกกผมเดี๋ยวนี้เป็น แนวแฟชั่นต้อง ระดับสีต้องเบอร์5ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นการโกกสีเราจะไปทาโคนจดปลายเลยไม่ได้นะ ต้อง เว้นโคนทิ้งระยะสัก 15-20 นาทีค่อยลงโคนนะครับ นี่ก็คือม้วนแกนอีกคน ช่อหน้าให้โยโย่มาข้างหน้าหน่อย ดึงโยมาอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่งั้นตรงนี้มันจะเถิกไปเปิดหน้าผากไป ม้วนกระดาษลงมาก่อน ประคองลงมา เนี่ยแกนแรกต้องโยหน่อย เหมือนเรายกให้ขนานกับลูกศีรษะลูกศีรษะข้างหน้ามันจะคล้อยลง
จริงๆแล้วผมก็ฟังได้แสกตรงนี้
เฮียแต่งตรงนี้เข้าไปมันตรงๆก่อน
ติดหน้าก่อนนะครับ
ไปมันตรงๆก่อน
ผมจะใส่น้ำยา
นี่กำลังแกะลายเท่ๆครับไปเที่ยวสงกรานต์ นี้ก็ไล่ขึ้นมาตรงเลยเนี่ย มีน้องใหม่มาวันแรกครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปิงครับ
นะ
ชื่อปิงครับ
ปิง ปิงที่ดูดเลือดชาวบ้านเขานะ
ปิงปองครับปิงปอง
ปิงปองนะ นี่ครับ หุ่นเพียวเหมือนปิงเลยครับ ปิงที่กินเลือดแล้ว นี่ครับกำลัง คือการฝึกการขึ้นหวี มุมมัตเตอเรียนนะครับเราจะ สอน เบาๆครับเบาๆ
แล้วก็อยากให้วิดีโอนี้มีคุณภาพมากขึ้นโดยที่วิดีโอไม่สั่นไหวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยของตัวนี้ไปนะครับจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยนะครับที่เขาออกแบบตัว DJI Osmo Mobile 3ตัวนี้มานะครับก็คือว่า
นี่ครับฝึกตรงนี้เยอะๆเวลาไปใช้กับคนจริงมันก็ไม่ยาก
ที่ขนาดเล็กนะครับน้ำหนักเบานะครับซึ่งราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 3,490 บาทนะครับเป็นชุดธรรมดานะครับชุดเซ็ตปกติ
หรือพี่รักจะเอาคนนี้ ถามพี่เขาว่างไหม
เราของตาม
ไม่ใช่ถามดูว่าไป ว่างไปสอบนั่นนะ
โอเคจะถึงไหมครับ
ให้ค่าตัว600บอกเลย
มีจ้าง600เลยพี่
ได้เลย
ได้เลยโหนี้ม้วนง่ายเลยไม่ต้องเยอะ
เป็นแบบผม วันพุธเราให้ค่าตัว600พี่สะดวกไหม ได้
ฝั่งนี้แผนกผมหญิงนะครับ อาจารย์อแวร์คุมเข้มเลยครับ อยู่นี้เราสอนแบบตัวต่อตัวนะครับ อาจารย์อแวร์ก็มาจาก สถาบันดังจากสยามนะครับมาอยู่ด้วยกันแล้ว ใครไม่รู้จักอาจารย์แวร์นี่ ไม่ใช่ช่างผมแล้วครับ อาจารย์แวร์คำวอดในวงการมาเกือบ50 ปีแล้วนะถึงไหม หรือเลย
ไม่ถึง
ไม่ถึง40 ปีได้ไหม
ไม่ถึง
30 ปี
ประมาณ
เกือบ40 ปีแล้วกันนะครับอันนี้ฟอกผมนะครับ อยู่ที่โรงเรียนเราเนี่ยครับฟอกผมเก่งมากนะครับลูกศิษย์จบไปนี่คือ ฟอกผมโกกผมยืดผมพวกนี้คือเงินทั้งนั้นนะครับ เงินก้อนใหญ่นะครับ ฝั่งนี้ก็จานเราะนะครับติวเข้ม นี่ก็มาจากสถาบันดังนะครับที่สยามนะครับ เรืองฤทธิ์นะครับ อันนี้น้องเปิ้ลนะครับเก่งมากคนนี้สวยแล้วก็ โสดด้วยนะครับ ใครสนใจก็โทรมาเลยครับ 7127000 ส่งถึงที่ นี่ก็คือการฟอกปลายนะครับ โดยอาจารย์เนยนะครับ นี่ก็โกกผม ใกล้ๆเทศกาลสงกรานต์นะครับคึกคักหน่อยพวกทำสีพวก ฟอกผมพวกอะไร สีสันต้องแรงหน่อยนะครับ ที่เขาว่างไหม
ไม่ได้ป้าเขาโรงงานเขาไม่ให้ทำสี
อ๋อ ไม่ใช่เวลาเราทำเสร็จแล้วเรามาโกกคืนให้ได้ไง
ผมก็บอกว่าโกกคืนก็ได้แต่อาจารย์บอก
พอกลับมาตอนเย็นเราโกกคืนให้ได้เลย
แล้วกลับมาถึงนี่ปุ๊บเดี๋ยวโกกดำกลับคืนให้แค่นั้นแหละ
เอายังไงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่สะดวกดีกว่า
ไม่สะดวก
ไม่ใช่ อ้าวไม่เอาแล้วเหรอ
เอาไหมเนี่ยสองคนนี่
ผมก็เลยว่าพี่นี้เขาจะตัด